สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับนะจะพาทุกท่านไปทำทำความรู้จักกับเจ้า Pink Noise นะครับ ก็คือเป็นสัญญาณรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ในเจ้า Behringer x สามสิบสอง Rack และก็ x สามสิบสอง ทุกรุ่นนะครับ ในคลิปนี้ผมจะได้พูดถึงนะครับการนำเอา Pink Noise เนี่ยที่มันอยู่ในเจ้า Behringer x สามสิบสอง ทุกรุ่นเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งประโยชน์ที่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น มาติดตามได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ อุปกรณ์แรกนะครับก็คือเจ้ามิกเซอร์นะครับ Behringer x สามสิบสอง อุปกรณ์นะครับพระเอกของเราก็คือ เจ้าตัว mic rta นะครับ rta ก็คือ Real Time Analyzer นะครับ เพื่อทำการวิเคราะห์เสียงนะครับทำไมต้องใช้ mic rta นะครับ mic rta ก็นะเป็นไมค์ที่รับย่านความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งรับทุกช่วงความถี่เลยนะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับอ่าเป็ดอ่าต้องเปิดไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ด้วยนะครับ สามารถใช้ร่วมกับมิกเซอร์นะครับได้ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัว audio interface ต่อมาก็คอมพิวเตอร์นะครับในการช่วยในการคุมระบบตัว x สามสิบสอง Rack นะครับ โอเค ถัดมานะครับก็เป็นตู้ลำโพงนะครับ พร้อมชุดเครื่องเสียงของเรานะครับ โอเค ก็ผ่านไปนะครับสำหรับการแนะนำอุปกรณ์นะ ถัดมานะครับก็จะมาเริ่มทำการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านทำการต่อ mic rta เข้ากับสายสัญญาณนะครับให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับให้ตั้งนะครับ ให้ตรงกับตู้นะครับนะตู้ลำโพงนะให้ตรงมุมนะครับ เพื่อที่จะให้เขารับความถี่ได้เต็มที่สุดนะครับนะระยะห่างก็ประมาณนะความสูงตู้นะครับนะระยะประมาณสักวัดระยะไปประมาณสักสามเท่าของความสูงตู้นะครับ หรือคูณสามเข้าไป เช่นนะตู้สูงตู้นี้มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็วัดออกไปสักสามเมตรนะครับ แล้วก็ตั้งขา mic rta แล้วก็จับวัดนะครับ ก็เล็งให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะรับความถี่ให้มากที่สุด ซึ่งจะมีผลในการวัดวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะครับนะในที่นี้ผมขอนะครับวางใส่ขาตั้งกล้องนะครับนะเพราะว่าพื้นที่ไม่เพียงพอที่จะวางขาไมค์นะครับ ขาตั้งกล้องก็จะ ล็อกไว้นะครับ ก็ พอเป็นแนวทางนะครับ ขอให้วางที่เป็น center นะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ สมมตินะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการเรียนรู้เกี่ยวกับ เจ้าอุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการ gen นะครับ ตัว pink noise นะครับ pink noise ก็คือเป็นสัญญาณความถี่นะครับที่ มี ความแฟลตนะครับ ตั้งแต่ย่านความถี่ต่ำจนถึงย่านความถี่สูงนะครับ เอาง่ายคือทุกย่านความถี่ก็จะมีสัญญาณขึ้นมานะครับ เป็นสัญญาณซ่าๆนั่นเองนะครับ ถัดจากนั้นนะครับให้เราเสียบไมค์นะครับ ตัว RTA mic rta ของเรา เข้าไปตรงด้านหลังเครื่องนะครับนะจะเสียบช่องไหนก็ได้ ขอให้จำไว้นะครับ เช่น ตอนนี้ผมเสียบช่อง สิบหก อยู่ นะครับนะ เราก็มา config นะครับช่อง สิบหก นะ ก็กด enter เข้าไปนะครับ ช่อง สิบหก ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้เรามานะครับ ปรับตัว เข้าไป setup นะครับ เพื่อที่จะเปิดไมค์ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ตรงนี้นะครับ ให้ทำการกดตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกช่อง split ขึ้น split ลงเนี่ยครับนะถ้าเราจะเปิดไมค์ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ก็กดตรงนี้นะครับ นี่ เขาก็จะเปิดเป็นสีเหลืองให้ นะหลังจากเปิดแล้วนะครับก็เข้ามาหน้า Home นะครับ ให้เราทำการนะครับ นะเปิด pink noise ออกมานะครับ โดยการเข้าไปตรงคำว่า scene อ่าตรงคำว่ามอนิเตอร์ครับ แล้วให้ท่าน เลือกตรง ตัว destination นะครับ คือปลายทางนะครับ เลือกเป็น main แอล อาร์ นะครับ จากนั้นให้กด gen ครับ สัญญาณก็จะถูก gen ออกไปนะครับ ตามความแรงที่เราตั้งไว้ ความแรงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเอาความแรงเท่าไหร่ อ่ะก็คือฝั่งนี้นะครับ เกณฑ์ ซ้ายสุดเลย อ่าสมมติว่าผมต้องการเท่านี้นะครับ ต้องการเท่านี้ จากนั้นนะครับ ถ้าผมต้องการเท่านี้ ผมจะ gen ออกไปหานะครับ เป็น main แอล อาร์ นะครับ gen ไปหา main แอล อาร์ นะโอเค เมื่อเรากด gen เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นให้เข้ามาตรงมิเตอร์ครับ มิเตอร์ มิเตอร์ก็ให้ตั้งตามผมไปเลยนะครับนะ use rta source แล้วก็ solo priority decay นะครับ ก็คือ ความเร็วในการวิ่งขึ้นวิ่งลงของ rta นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ Hig Hold นะครับ gain อี คิว override นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้ท่านทำการเลือก ตรงนี้นะครับเป็นช่อง สิบหก กดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่ทำการเลือกซอสสัญญาณที่จะมามอนิเตอร์ที่ RTA นะครับ เห็นไหมครับมิเตอร์แล้วก็ RTA โอเค จากนั้นให้ทำทำการ gen สัญญาณ pink noise มาครับ นะ โดยการกดมอนิเตอร์นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกนะครับสัญญาณที่เราจะเอาไปนะครับ จะเอาไปที่ไหน แล้วก็กด pink noise เลยครับ แล้วเราทำการเพิ่ม volume ขึ้นไปนะครับ เรามาดูตรงมิเตอร์นี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณของช่อง สิบหก นั่นก็คือเสียงมาจากตู้ของเรานะครับ ปกติมันต้องแฟลตใช่ไหมครับ ปกติมันต้องแฟลต เห็นไหมครับ ปกติมันต้องแฟลตตอนนี้ มันไม่แฟลตแล้ว มันเริ่มไปกินความถี่ของย่าน หนึ่งร้อยยี่สิบจะเกินไปเห็นไหมครับ เราถึงได้ยินตู้ตัวนี้เสียงมันทุ้มจนเกินไป ก็เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะครับนะ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านทำการ insert อี คิว เข้ามานะครับนะ effect นะครับ แล้วก็ insert ตรงนี้เข้ามานะครับ เลือกเลือกตรงนี้นะครับ เป็น main แอล อาร์ นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น main แอล อาร์ อยู่แล้ว ถ้ามันไม่เป็น main แอล อาร์ ให้เราเลือกนะครับ หมุนเลือก จากนั้นให้กด insert เข้าไปครับ นะ โอเค เมื่อเรากด insert นะครับ ให้เรากด solo ตรงช่อง สิบหก นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เรา กดปุ่ม home นะครับ แล้วไปตรงคำว่า อี คิว นะครับ อี คิว นี้นะครับจะขึ้นมาตามโซโล่ของเรา นั่นคือช่อง สิบหก ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็สามารถปรับ อี คิว ตัวนี้ได้นะ โอเค แล้วเราปรับนะครับ เช่นมันสูงไปเราก็คัดลงนะครับ จับคัดกว้างๆเลยถ้ามันสูงไปสมมตินะครับ อ่า นี่คือ อี คิว นะครับ ตัวไหนมันเกินนะครับ ก็คือย่านประมาณย่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ย่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จากนั้นให้เรากดลงมานะครับ ถ้าเราเจอนะครับเลื่อนไปหาเห็นไหมครับ ให้เรากดลงมานะครับ แล้วให้เราเลือกนะครับ ช่วงความถี่ที่มันใกล้เคียงกัน นะครับ ตัดออกไปนะครับ ให้เอาช่วงความถี่ที่มันพีคขึ้นมา โดยการปรับค่า คิว ตรงนี้นะครับ อ่าก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะแฟลตนะครับ เช่นฝั่งนี้นะครับเขามีการ อ่า ไม่แฟลตนะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ ตัวนี้ศูนย์ ดี บี ตัวนี้มันต่ำกว่าศูนย์นะครับ ให้เราพยายามแฟลตเข้าไปนะครับ นะ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเลื่อนตามนะครับ เห็นไหมครับ เราลดนะครับ หรือเราจะเลื่อนไป frequency ที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นไป เห็นไหมครับ frequency นี้เราต้องการลดแล้วก็ เลื่อนมานะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ต้องการลดตัวนี้ ก็หักหัวมันลงมานะครับ ก็ปรับนะครับให้มันใกล้เคียงกับศูนย์กลางนะครับนะอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่ว่าพอใช้งานได้นะครับ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Parametric อี คิว ที่อยู่ใน X สามสอง Rack นะครับในการจูนตู้ลำโพง จากที่มันเกินนะครับเราก็ปรับลดลง จากที่มันน้อยไปเราก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ โอเคมาดูที่ตรงเอฟเฟกต์บ้างนะครับ เรา insert ตัว อี คิว Graphic อี คิว นี่เข้ามา ก็เอามาไปช่วยได้นะครับ เป็นส่วนช่วยได้ดีเลยนะครับสำหรับ Graphic อี คิว วิธีการใช้นั่นคือนะครับ กดขึ้นมา เราจะเห็นช่วงความถี่ที่มัน drop ลงไปนะครับ เราต้องการให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็หมุนตรงนี้นะครับ เช่นผมต้องการเพิ่มนะครับ อ่า มันจะได้เท่าที่ได้นะครับ เพราะว่าลำโพงต้นทุนมาแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็ต้องยอมรับสภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเอา เสียงดีอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่างบไม่ลงทุนก็ไม่ใช่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเพิ่มเยอะไป นะครับ ถ้าเพิ่มเยอะไปมัน ก็จะลดลงมาลำบากนะครับ อ่า ลงมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ มาดูย่านแหลมบ้างนะครับ ยัง drop อยู่นิดนึง แล้วก็เลื่อนไปหาย่านแหลมนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกราฟ RTA ของผมนะ ผมต้องการให้เป็นแบบนี้นะครับนะ เรามาดู อี คิว นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีความแฟดค่อนข้างที่จะแฟดกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับการแฟด เราพยายามอย่าดูฝั่งนี้นะครับ เพราะฝั่งนี้เขาไม่ตอบสนองความไม่ตอบสนองเรานะครับนะ เขาจะตอบสนองตัวนี้นะครับ นะ โอเค เมื่อเราจูนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดเพลงลองเทียบดูนะครับ ระหว่างจูนกับไม่จูนนะครับ เช่นผมเปิดเพลงหมอลำแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ก่อนเปิดเพลงนะครับ ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่า มอนิเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเข้าไปตรง Oscillator แล้วก็ปิด gen นะครับ ปิด gen เรียบร้อยนะครับ
ไผ่ผมก็ลงออยใจสั่นเนาะ
ช่อง สิบหก เราก็ยกเลิก
อ่ะเอาลงนะครับเนาะลงนะครับ
โซโล่ไปนะครับ แล้วก็เอาเสียงลงแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร
เอามาเลยนะครับท้องร้อนสอนน้ำใจนะครับขึ้นมาอยู่เทิงห่านครับ
โอเคนะครับ
เกิดว่าอยู่เทิงห่านเกิดว่าไหวอ่อนอยู่กับไหวครู
น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับการใช้ตัว เจ้า Pink Noise นะครับใน Behringer x สามสอง Rack นะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ การพูดคุยเกี่ยวกับ Pink Noise นะครับในการเอาเข้ามาจัดการในระบบของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการ Equalize นะครับหรือการเปรียบเทียบ Reference ต่างๆ ก็เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับ ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรใหม่ใหม่นั้นนะครับ ให้ทุกท่านกดติดตามนะครับ มุมขวาล่างนี้เลยนะครับ มุมขวาล่างนี้เลยของทุกท่าน นะครับ ไปติดตามได้เลยนะครับ นะตรงด้านล่างเลยนะครับ ก็ไปติดตามได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ